สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็มีข่าวดีเอามาบอกกันอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเพราะว่าช่วงนี้สต็อกยางของจีนได้ลดวูบลงไปอย่างมากมายนั่นเองเพราะว่าเขาจะเร่งนำเข้าครั้งนี้ให้โดยเร็วนั่นเองชาวสวนยางก็คงได้เฮกันละ คาดกันว่าในไตรมาสที่สองนี้ราคายางพาราน่าจะอยู่ในระดับที่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ กยท.ก็ประเมินยางพาราไตรมาสสอง ผ่าสงครามรัสเซียยูเครนราคายังทรงตัวอยู่ระดับที่ หกสิบสามถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับเพราะว่าอานิสงส์สต็อกยางจีนเริ่มน้อยโควิดคลายยอดขายรถยนต์พุ่งสูงสุดในรอบ แปด เดือนนั่นเอง สมาคมน้ำยางข้นระบุปีนี้ชาวสวนกรีดยางผ่าแล้งหลังราคาจูงใจลานีญาช่วยให้ฝนตกเร็วด้วยในช่วงปีนี้นั่นเองครับ ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น เวลาก็ล่วงเลยมากว่าหนึ่งเดือนแล้ว สงครามก็ยังยืดเยื้อการเจรจายังไม่ได้ข้อยุติ และยังไม่รู้ว่าศึกครั้งนี้จะยาวนานไปอีกเท่าใดนั่นเอง ทั้งนี้ยางพาราเป็นสินค้าโภคภัณฑ์และเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของไทย มีเกษตรกรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน และมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องมากมายจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนั้น นายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางก็ได้เผยกับนักข่าวว่าสถานการณ์ราคายางพาราช่วงไตรมาสที่สองเมษาถึงพฤษภาคมนี้ คาดว่าราคายังทรงตัวอยู่ในช่วงที่ หกสิบสามถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งถืออยู่ในแนวบวก ทั้งนี้ทุกอย่างต้องตอบอะไรชัดเจนไม่ได้มากนัก เพราะปัจจัยสำคัญขึ้นอยู่กับสงครามรัสเซียกับยูเครนนั่นเอง ที่ไม่มีใครกล้าฟันธงว่าจะจบลงอย่างไร และเมื่อใดดังนั้นคงทำได้แค่พยายามประคองเอาไว้ให้ได้นั่นเอง นางสาวอธิวีแดงกนิษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจยางกยทกล่าวว่าราคายางพารานี้ได้รับปัจจัยสนับสนุนจากปริมาณยางเข้าสู่ตลาดน้อยจากเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูปิดกรีดของเกษตรกรช่วงฤดูแล้งขณะที่ผู้ประกอบการก็ยังมีความต้องการในสินค้าในการส่งมอบและตลาดยังได้รับแรงสนับสนุนจากจีนจะใช้นโยบายกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจขณะที่จำนวนผู้ป่วยโควิดรายใหม่ในจีนก็ลดลงส่งผลให้มีการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ทำให้โรงงานต่างๆเริ่มกลับมาดำเนินการผลิตได้อีกครั้งนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีปัจจัยบวกจากยอดขายรถยนต์ของจีนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นพุ่งขึ้นมาถึง สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วโดยแตะที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านคัน โดยยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากเดือนก่อนที่เพิ่มขึ้นครั้งแรกหลังจากลดลง แปด เดือนติดต่อกันก่อนหน้านี้ โดยยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ เอ็น อี วี ซึ่งรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าแบบใช้แบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริด และรถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน พุ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อเทียบรายปีแตะที่ระดับถึง สามแสนหกหมื่นแปดพัน คันนั่นเอง ขณะที่ราคาน้ำมันดิบยังคงอยู่ในระดับสูงหลังสำนักงานพลังงานสากล อี เอ ระบุในรายงานว่าอุปทานน้ำมันดิบจากรัสเซียจะลดลงกว่า สาม ล้านบาร์เรลต่อวันในเดือนหน้านี้ ซึ่งลดลงมากกว่าความต้องการใช้น้ำมันที่คาดการณ์ว่าจะลดลง หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน เนื่องจากราคาเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น ซึ่งสำนักงานพลังงานสากลคาดว่าแคนาดา สหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆ จะยังไม่เพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันนั่นเอง ส่งผลให้ทั่วโลกจะขาดแคลนอุปทาน เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันในไตรมาสที่สอง ส่วนเงินบาทพลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นขณะที่เงินดอลลาร์เผชิญแรงขายทำกำไรหลังผลการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟด สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในกรอบ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องใน หก รอบประชุมที่เหลือของปีนี้นี่เอง ตลาดยังต้องติดตามวิกฤตยูเครนอย่างใกล้ชิด รวมถึงปัจจัยต่างๆข้างต้นอย่างใกล้ชิด เพราะมีผลต่อความต้องการราคายางพารา อย่างไรก็ดีราคายางในเดือนเมษายนคาดจะย่อตัวลงมานิดหนึ่งจากการปรับฐานจากการเทขายเพื่อเก็งกำไรโดยมีปัจจัยพื้นฐานมาจากผลกระทบจากสงคราม โดยยังมองว่าราคาสามารถไต่ระดับปรับขึ้นต่อได้ในเดือนเมษายน นอกจากนี้สต็อกในภาพรวมของผู้นำเข้าสำคัญเช่นจีนญี่ปุ่นยังมีน้อยมาก ก็มาดูกราฟิกประกอบบวกกับผลผลิตที่ออกมาช่วงนี้ไม่มากนักนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ